วันนี้ขอเสนอเมนูเส้นกันหน่อยจ้า แต่จะให้แม่เจเนี่ยทำเมนูหน้าตาธรรมดาธรรมดาก็คงไม่ได้ วันนี้แกก็เลยทำเมนูสีสันสดใส น่ารักฟุ้งฟิ้ง ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดสีชมพู สีสวยขนาดนี้รสชาติเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึง อร่อยมาก มาเรามาเริ่มที่การเตรียมของกันเลยดีกว่า แม่เจก็จะหั่นคะน้าสีเขียวสด แล้วแม่เจเนี่ยก็เอาแครอทมาฝานกันขูดให้เป็นฝอยๆกันเลยนะ ขูดกันแบบเยอะมากๆเลยล่ะ สงสัยแม่เจเนี่ยอยากจะแก้มแดงเหมือนเด็กดอยแน่ๆนะเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยแกก็มาทุบแล้วก็สับกระเทียมให้พอหยาบก็สับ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 กันไปเลย แล้วก็เอาพักไว้ในถ้วย เสร็จแล้วแกก็หั่นเมนู3ชั้นของโปรดเจ ให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ หั่นเยอะสุดๆ สงสัยกลัวเจไม่อิ่มละมั้ง แล้วแกเนี่ยก็ไปตั้งกระทะด้วยไฟกลาง และใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า รอให้กระทะร้อนเนี่ยก็ถึงใส่กระเทียมสับลงไปนิดหน่อย แล้วผัดให้ส่งกลิ่นหอม แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปกันเลยนะ คนๆผัดๆให้หมูเนี่ยสุกทั่วกัน จนส่งกลิ่นหอมกระเทียม ชวนให้น้ำลายเนี่ยไหล ค่อยๆผัดกันไปเรื่อยๆ ระวังหมูไหม้กันด้วยนะทุกคน จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ตักพักรอไว้ก่อน แล้วแกก็ตอกไข่ลงกระทะรัวๆเลยจ้ะ เจาะไข่แดงให้แตกแล้วก็ขยี้ขยี้ยี้ให้ไข่เนี่ยรวมกันสุกเป็นสีเหลืองนะรับประทานเลย พอไข่สุกทั่วแล้วเนี่ยก็เอาไปพักกันไว้ก่อนจ้ะ ดูสิน้ำลายไหลแล้วเนี่ย มาถึงขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวผัดสีชมพูกันเลย แม่เจเนี่ยก็ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปให้พอดี แล้วใส่กระเทียมสับที่เหลือลงไป เจียวให้กระเทียมเนี่ยมีสีเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมกันสักหน่อย พอกระเทียมสุกสีเหลืองทองสวย ก็เทซอสแดงลงไปผัดเลยจ้ะ กวาดซอสออกเอาให้หมดถ้วยกันเลยนะ เจเนี่ยเสียดายของ คนๆผัดๆไปแป๊บหนึ่ง ก็เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วโคเลโคเลให้เข้ากัน พอซอสเริ่มหนืดเนี่ยก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ลงไปจุกๆ แล้วก็คลุกๆคนๆให้ซอสเนี่ยเคลือบเส้นกันเลยนะ แล้วแม่อีเจเนี่ยก็ใส่หมูสามชั้นและไข่ขยี้สีเหลืองสวย ที่แกเนี่ยเตรียมไว้ลงไป แล้วก็ผัดให้หมูไข่และเส้นคลุกเข้ากันจ้ะ จากนั้นก็ถึงเวลาใส่แครอทสีส้มสด ซอยเป็นฝอย และคะน้าที่ได้หั่นขนาดพอดีคำลงไปเลย แม่เจเนี่ยก็คลุกๆคนๆอีกรอบ ผัดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากัน หูดูสิ สีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้งเหมือนแก้มเจเลยแหละก๋วยเตี๋ยวสีชมพูสีสันน่ารับประทานกันมากๆ แล้วเส้นเนี่ยนุ่มๆ อร่อยกลมกล่อมละมุนลิ้นสุดๆเลยล่ะ แล้วถ้าอยากเพิ่มความแซ่บมากกว่าเดิมเนี่ย เติมพริกบีบมะนาว เพิ่มความจี๊ดจ๊าด เจบอกเลยเลยว่าน่าอีทสุดๆ ดูค่ะ แม่เจในแกก็กินคำใหญ่ไม่เหลือแบ่งใครแล้ว ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ